รถส่วนมากปีนี้จะเป็นกระบะ
กระบะนะครับส่วนใหญ่ ตอนนี้เราก็อยู่กับเต็นท์ลุงน้อยรถบ้านที่ชัยภูมินะครับ ก็อยู่กับพี่เหมียวพี่เหมียวสวัสดีครับ ก็ พามาดู โซนนี้ก็เป็นรถเก๋งเอารถเก๋งก่อนดีกว่าสำหรับใครมองหาอยู่รถเก๋งตอนนี้เหลือน้อยมากเหลืออยู่แค่สี่คัน
ค่ะส่วนมาก
เดี๋ยวอี พี อี พี สอง เดี๋ยวเราจะพาไปเต็นท์นู้นเขาแยกเต็นท์กันลงตัวมากเลยนะ สีแดงเงาๆอย่างนี้ครับ ปีเท่าไหร่ครับคันนี้
ตัวนี้ปีสิบห้า
ปีสิบห้าโอ้โห แล้วก็โปรโมชั่นคือเครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ
แถมทุกอย่าง
ราคาครับ ราคา
สามแสนสี่
สามแสนสี่ ของแถมก็คือมีอะไรบ้างครับ
มีประกันภัยรถยนต์ค่ะ
ประกันภัยรถยนต์
ทะเบียนพรบ
ทะเบียนพรบ
ค่าดำเนินการ
ค่าดำเนินการ ค่าคือค่าจัดนั่นเอง
ใช่
น้ำมันลูกค้าอยากได้น้ำมันให้ไหม
เติมให้ค่ะวันรับรถค่ะ
ให้ วันรับรถคือเต็มไหม ให้เต็มไหม
เติมให้ ขั้นต่ำอยู่ที่ห้าร้อยบาท
ขั้นต่ำคือให้ไปเลยห้าร้อยนะครับ ก็แค่นี้ก็เหลือๆวิ่งไกลๆละ ใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดสีแดงสดใสเลย แล้วก็คันนี้ก็เป็นตระกูล วีออส ปีเก่ากับปีใหม่อยู่ใกล้ๆกันเลย เอาปีเก่าก่อนเท่าไหร่เอ่ยคันนี้
ค่ะ ตัวนี้ปีสิบสองค่ะ
ปีสิบสองเบาะผ้า
ราคาสองแสนเจ็ดค่ะ
สองแสนเจ็ด
ค่ะ
สมมติว่าถามแทนเพื่อนๆเลย ราคาเงินสดลดได้อีกไหม
ลดได้ค่ะลดได้แน่นอนค่ะ
ลดได้อยู่นะขอให้เข้ามาคุยกันนะครับ คือตั้งไว้ให้ต่อรองนะครับ แล้วก็ที่เปิดใหม่อีกอย่างหนึ่งก็มีล้างอัดฉีดแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
นี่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 ตรงนี้ล้างอัดฉีด ราคาเริ่มต้นล้างอัดฉีดเท่าไหร่ครับ รถกระบะ
ราคาเริ่มต้นรถกระบะอยู่ที่ แล้วแต่ว่าล้างสีด้วยดูดฝุ่นด้วยไหมอย่างเงี้ยค่ะมันมันมันมีหลายกันเกรดใช่
อืม ไม่เท่ากันขอให้เข้ามาแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็เงียบๆหน่อยหน้าฝน ประมาณนี้ อ่ะ คันนี้ ล้อแม็กด้วย
คันนี้ใช่ค่ะปีสองพันสิบสี่ค่ะ
ปีสองพันสิบสี่ ราคาอะไรครับ
ราคาสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันค่ะ
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็แพงกว่ากันนิดๆหน่อยๆ ได้ปีใหม่แล้วก็ได้โฉมใหม่ด้วย
ค่ะ
ได้ล้อแม็กด้วยประมาณนี้ แล้วก็มาถึง สีดำสวยๆเลยคันนี้
เอาตีสค่ะ
เอาติดเป็นไงบ้างครับคันนี้
ตัวนี้
ปี เดี๋ยวดูรวมๆให้นะ ถือว่าสีแบบ ดำแบบว่าเป็น หนึ่งจุดหก จี นะครับ แล้วก็ สีดำแบบโอเคเลยอะ
ตัวนี้ปีสิบห้า
ปี สิบห้า ราคา
สามแสนหก
สามแสนหก ก็ถือว่าได้รถที่เครื่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็น หนึ่งจุดหก จี
ใช่
ประมาณนี้ แล้วก็รถกระบะที่แบบว่าเพียบๆเลยอีกประมาณ หลายคันอยู่เนาะข้างหน้า
ค่ะ
เอาข้างหลังกันไหมข้างหลังอันนี้ขายป่ะสีขาว
ขายค่ะ
อ่ะสีขาวได้ยางใหม่ด้วยนะ เท่าไหร่เอ่ยยางใหม่
ตัวนี้มิตซูไททันค่ะ
ไททันตัวปีเท่าไหร่ครับ จะมีคันนี้เพิ่งมานั่นเนี่ยล้างแบบว่าเอี่ยมๆได้ยางใหม่ด้วยใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ยางเป็นของดันลอปนะครับ อ่ะยังปีกับราคายังไม่ค่อยแม่นเนาะอ้าว พี่เขาดูให้อยู่นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้ามไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนเลยตัวเตี้ยใครมองหาตัวเตี้ยอยู่หน้าแชมป์
ได้ อันนี้ปีสิบสามค่ะตัวจี
ปีสิบสาม ตัว G ด้วยราคาเป็นไงบ้างครับคันนี้
ตัวนี้สามเก้าแปดค่ะ
สามเก้าแปดก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็คือพร้อมใช้งานเลย
ใช่
แบบโหสีเงามากอ่ะ เก็บมาหมดแล้วไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยอ่ะใครมองหาอยู่ล้อเดิมนะครับล้อเดิมด้วย แล้วก็มาโซนตัวเตี้ยหน่อย ตัวเตี้ยตัวนี้ปีเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ปีสิบสามค่ะ
ตัวนี้ปีสิบสามก็คือหน้าแชมป์เรื่อง
แชมป์แล้วค่ะ
หน้าแชมป์แล้วนะครับ
จะเป็นตัว G ค่ะ
ตัว J ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นของเขาเอง
อ่าก็จะราคาก็จะ
ถูกลงมาหน่อยราคาเป็นไงบ้างครับตัวสิบสามตัวนี้
สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน
สามแสนสี่หมื่นเก้าพันก็ถือว่าเออก็ถูกลงเนาะดูด้านหน้ากันดีกว่า ก็ ฝนเพิ่งตกไปเนาะนี่นี่ขนาดฝนเพิ่งตกนะรถเป็นเงางามทุกคันเลยนะครับ ก็หน้าใหม่เข้ามาละหน้าใหม่
เป็นรีโวปีสิบห้า
ปีสิบห้าเลโวมีวัดบูธให้นะครับมีล้อแม็กซิ่งให้ ราคาครับผม
ราคาสี่แสนสามค่ะ
สี่แสนสามได้สีขาวๆอย่างนี้ไปเลยนะครับพร้อมพร้อมซิ่งจัดทรงให้แล้วเรียบร้อย แล้วตัวนี้ก็เป็นฟอร์ด ฟอร์ดตัวนี้ปีสิบสี่เครื่อง สองจุดสอง ราคาเป็นไงครับ
สี่แสนสอง
เสียงอย่างหวาน ไปไหนแล้วอ่ะ รถใครวะ โอ้โหเสียงหวาน ตัวนี้เท่าไหร่นะสี่แสนสอง
ใช่ค่ะ
ปีสิบสี่ โอเคนะครับรอๆอ่ะไปต่อเมื่อกี้เสียงหวานมาก <laughs> สีสูบมา อันนี้ก็เป็นไททัน
ห้าค่ะ
ปีสิบ
ใหม่
ห้า
ได้
เปิดแคปได้ปีใหม่ขึ้นละเรียบร้อยราคาเป็นไงบ้างครับคันนี้
ราคาสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ขอโฉบนิดนึงคันนี้ ชอบสีดำนะครับส่วนตัวนะครับ ข้างในแบบว่าโหแต่งมาให้แล้ว นี่ซอกในแบบเดิมๆนะครับดู
สวยเดิมๆค่ะเปิดแคปได้นะคะ
ดูซอกซอกในเดิมๆเลยอะแล้วก็เบาะหนังมาให้ด้วยนะครับ ปึ๊บเปิดแคปได้ด้วยแต่มันก็จะล้วงลึกนิดนึงนะครับสำหรับไททันนะครับก็ต้องออกแบบใหม่นะครับ เพราะติดตรงนี้นะครับลงลึก ใหม่ก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปแสนแปดเอง ไม่น้อยนะไม่เทียบกับปีรถเขาถือว่า
ไม่ก็เดิมๆ
ใช้งานปกติเออ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้รีโวปีสิบห้า
ปีสิบห้าราคาเป็นไงบ้างครับคันนี้
สี่เก้าแปดค่ะสี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน
สี่เก้าแปด อืมก็ นิดๆหน่อยๆอีกสองพันก็ห้าแสนอืมประมาณนี้แต่ว่าละ
แต่มันได้เป็นตัวสูงไงคะพีรันเนอร์
ตัวยกสูงแล้วก็ได้หน้าใหม่ด้วยประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ค่ะ
หนึ่งจุดเก้า Blue Power
ปีสิบหก
ปีสิบหก ยกสูงราคาครับ
สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน
สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน ก็ถือว่าได้อย่างนี้ก็หล่อเลยนะครับแล้วก็ฝนลงเม็ดแล้วครับรีบเลยแล้วก็เดี๋ยวเรารีบไปตรงนี้ก่อน อันนี้เป็น Fortuner
อ่า
หน้าแชมป์
ค่ะ สองค่ะ
ปีสิบสองราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา หกแสนเก้าหมื่นแปดพันค่ะ
ปีสิบสอง หกแสนเก้าหมื่นแปดพันแล้วก็ปาเจโร่
ปาเจโร่ปีสิบสองเหมือนกันค่ะ
ปีสิบสอง ราคาครับผม
ราคาสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันค่ะ
ก็เท่ากันเลย
ค่ะ
โอ้
อันนี้หกแสนเก้าแปด
อ๋ออันนี้หกแสนเก้าแปดก็คือ ความเป็นชื่อชั้นแบรนด์
ค่ะ
โตโยต้าเขา
ช่วงนี้โปรโมชั่นลดราคาทุกคันค่ะช่วงโควิดค่ะ
โควิดเนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยคือตั้งไว้ให้ต่อนะเข้ามาคุยราคากันเองนะครับแล้วที่มันแพงเนี่ยผมเห็นด้วยมันเป็นตัว V ด้วย
ใช่สามจุดศูนย์
แล้วก็
วี ค่ะ
เป็นเครื่อง สามพัน ด้วยก็คือตัว V เนี่ยน่าจะไม่แน่ใจว่าขับเคลื่อนสี่ล้อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ต้องดูหน้าเล่มอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้ก็ถือว่าเดิมรวม ก็สียอดฮิตสีขาวสีดำเนี่ยยอดฮิตประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวมาดูอีกหาไม่ยากนะอยู่ติดกับปั๊มเนี่ย
ใช่
ปตทเลยก่อนถึงปตทอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็หาไม่ยากครับเต็นท์ลุงน้อยรถบ้านประมาณนี้คันนี้ก็ได้ล้อแม็กแต่งมาขอบประมาณยี่สิบนะครับใครมองหาอยู่ที่ได้ไปแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยคันนี้ก็
ใช่
ไททัน
ค่ะไททันปีสิบเจ็ดค่ะ
ปีสิบเจ็ดราคาเป็นไงบ้างครับคันนี้
ห้าแสนสี่ค่ะตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้สี่ประตูหล่อๆกับราคา ห้าแสนสี่พัน นะครับ
จะเป็นตัวท็อปเกียร์ออโต้นะคะ
ไปตัวท็อปด้วยเกียร์ออโต้ด้วยผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับไม่เมื่อยนะครับโหคันนี้สวย
ตัวนี้เป็น Ford Ranger สี่ประตู
Ford Ranger สี่ประตู
ปีสองพันสิบหก
ปีสองพันสิบหก
ใช่ค่ะราคาอยู่ที่ห้าแสนเจ็ด
ห้าแสนเจ็ด ได้ Ford สี่ประตูแล้วอ่ะ น่าจะ เอ็กซ์ แอล ที หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูไปดูให้นะครับส่องให้นะครับ รวมรวมเนี่ยผมก็เหมือนเดิมอ่ะผมก็ชอบคันนี้เหมือนเดิม เครื่อง สองจุดศูนย์ แล้วมันสวยคันนี้สวยสวยจริง เดี๋ยวส่องให้นะครับ
ตอนนั้นมีสีดำค่ะออกไปแล้วตอนนั้น
สีดำออกไปแล้วนะครับสีดำออกไปแล้วจอดเหลี่ยมเดียวกันเลยเนาะวันนั้นจอดเหลี่ยมเดียวกันเลยนี่จริงด้วย
ใช่
เอ็กซ์ แอล ที มันก็จะมีหลายแบบอย่าง เอ็กซ์ แอล นู่นนี่นั่นโหปวดหัวหมดเดี๋ยวขอดู อันนี้ล็อกอยู่โอเคไม่เป็นไรข้ามไปข้ามไป ล็อกไม่เป็นไรครับ ทันทันถัดมา
เป็น ดีแม็กซ์ สี่ประตูค่ะปีสองพันสิบสองค่ะ
ดีแม็กสี่ประตู ปีสองพันสิบสอง
ราคาสี่แสนเจ็ด
สี่แสนเจ็ด อืมปี
เครื่องสองพันห้า
คืนนี้ก็เครื่อง สองพันห้าร้อย แล้วเรียบร้อยก็ถือว่าโอเคก็โดยรวมถือว่าสวยเลยนะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยโอ้โหคันนี้สวยมากใครมองหาอยู่นะไม่ไม่น่าพลาดนะครับคันนี้สวย สีแบบว่าเงินเงินอะ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วเจ้าของเดิมใช้ดีมากเลยแบบไม่มีร่องรอยแบบ หินเหินกระเด็นเลยอะถือว่าโอเคมากเลยก็อันนี้ก็พาเดินดูคร่าวๆเนาะรถอัปเดตเข้าใหม่เยอะแยะไม่เพียบไปหมดเลยก็คือของที่เต็นท์ลุงน้อยรถบ้านนั่นเองเดี๋ยวให้พี่เขาฝากเบอร์โทรหน่อยดีกว่าเบอร์โทร
เบอร์โทรถ้าเบอร์ลุงน้อยโดยตรงก็ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเบอร์พี่ก็ได้คนขายที่ประจำเต็นท์นี้เนาะ
ศูนย์แปดแปดนะคะ
ศูนย์แปดแปด
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์
สามสองหกสี่นะคะ
สามสองหกสี่ก็ติดต่อพี่ชื่อเล่น
พี่เหมียวค่ะ
พี่เหมียวแมวเหมียวนั่นเองครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับก็พามาดูรถสวยๆใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับราคากับโปรโมชั่นฟรีดาวน์โอเคประมาณนี้ไงก็ขอบคุณพี่เหมียวมากครับขอบคุณมากครับ